คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีคำหยาบและคำหยาบคายมากน้อยถึงปานกลาง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพราะผมใช้อารมณ์ในการเล่นล้วนๆ
โอเคนะครับผมกราบสวัสดีกันอีกแล้วนะครับผมอยู่กับผมแอดจงหมูในโรม่าอีกแล้วนะครับผมเนาะตอนนี้เป็นเวลา9โมงนะครับผมช่วงเช้านะฮะของอีกวันหนึ่งนะครับผมเมื่อวาน อาจก็แตกกับสูตรคนดูไปนะครับผมโอ้เมื่อวานแตกเยอะนะ ถ้ารู้จักพอนะผมโอ้โหคงจะได้เยอะนะฮะแต่อันนี้ไม่พอนะครับผมโอ้โหเสียดายจัดเลยบอกเลยนะผมเนาะ โคตรเสียดายนะครับผม แม่งแตกแล้วไม่เลิกนะครับผมโอ้โห โอเคในรอบนี้นะฮะเอาทุนออกมาน้อยนิดนึงนะครับผมทุน100นะครับผมเนาะก็ ขอจัดหน่อยแล้วกันนะครับผม ไปเริ่มต้นที่ bet 3ก่อนเลยนะครับผม bet 3ขอเป็น auto turbo 10ครั้งนะครับผมจัดไป เมื่อกี้ผมลองกด auto ไปแล้วนะ รู้สึกว่า auto turbo นะครับผมโอ้โหมาอย่างเกลือนะครับผมเมื่อกี้จัดไป101 bet 13นะ ลองก่อนแหละ โอเค bet นี้ไม่มานะครับผม auto turbo 10อันนี้ auto turbo ไม่ใช่เทอร์โบดิ no turbo 10ครั้ง ไปนะครับผม ทุนแค่100เดียวจะเอาอะไรวะ อันนี้ no turbo นะครับผมท่านผู้ชมเอ้ยไม่เข้าเปล่าวะถ้าไม่เข้าจริงนะครับผมเดี๋ยวผมไปกดเองธรรมดานะฮะ รู้จักทรงน่าจะไม่เข้านะครับผมถ้าเข้านี่น่าจะเข้านานแล้ว แม่งดูดีจังวะ โอ้ขนาด bet น้อยแล้วเนี่ย โอเค ขนาด bet น้อยยังดูได้ขนาดนี้นะฮะท่านผู้ชมถือว่าสุดยอดนะครับผม <laughs> ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับผมโอเค6โอเคเข็ดและ เข็ดและ เราไปแบบ no turbo แล้วก็กดเองดีกว่านะครับผม สวย ไป ขอกดเองกันไปยาวๆก่อนนะครับผม ใครที่มีสูตรดีๆเด็ดๆนะ สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างคลิปได้นะครับผม เมื่อวานนะ สูตรคนดูแตกแจกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม คุณกูแกมนะฮะ เจ็ดลูก ก็เพิ่งได้นะผมเพิ่งได้สูตรที่แล้วไปนะผมไม่ได้สูตรนี้อีกแล้ว กูได้เสียให้มึงอีกแล้ว <laughs> โอเค ก็ถือว่า ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับผมเนาะที่คอมเมนต์สูตรมานะฮะ อุ้ยมา โอ้โห ว่ากดเองธรรมดาแม่งได้ว่ะเฮ้ย โลมานะครับผมบิ๊กวินไป สวย เอาว่ะ ธรรมดาที่ไหนล่ะโอ้โหเกือบโบนัสเจ็ดเคเปลี่ยนวายเป็นโบนัสได้ปะ เอาว่ะ ถือว่ามาดีมาดี นั่นไง ช็อตหนักออกแม่งไม่ได้แล้ว เอาจริงดิ เอา ไอ้เหี้ยแม่งอยู่เฉย ใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอเค ไปเป็นลูกรักของผมนะครับผมเทอร์โบกดมือนะฮะ เทอร์โบจะมาปะ ขอให้มา ขอให้ได้ ขอให้โดนหน่อย โอเค หวานแถวหนึ่งไม่มา โอ้โห โอเค ได้มา30ไม่มาจริงดิเพื่อน เฮ้ย ปั๊บ โอ้โห มายากกว่าท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ย ทุนแค่100นะฮะ อย่าใจร้ายใจดำแบบนี้เพื่อน เป็นลูกรักด้วย อ่ะ ออกเทอร์โบไปนะครับผม โอ้โห เฮ้ย ทำไมยากแบบนี้วะวันนี้ โอเค เป็นลูกรักผมไม่ทำงานว่ะวันนี้ เดี๋ยวเรากดหยุดกดหยุดละกันนะครับผม กดหยุดกดหยุดละกัน ไม่งั้นไม่ไหวนะครับผม ว่ะ โอ้ดูจากทรงแล้วน่าจะดูด ยับเลยว่ะวันนี้ ไม่งั้นก็แค่ช่วงเช้านะครับผมเมื่อวานเราแตกเยอะไปหน่อยนะครับผมเนาะวันนี้เลย เกลือนิดนึงพิเศษเกลือเป็นพิเศษเลยนะครับผม <laughs> ขอหน่อยแล้วกันนะครับผมเช็คเบ็ดรอบเช้าวันนี้นะฮะ ใครอยากมีสูตรดีๆเด็ดๆนะ คอมเมนต์บอกกันมาเลยนะครับผม โอ้โหไม่ออก ไม่ออกเลยเพื่อน เฮ้ย จริงปุ๊นี่ เดี๋ยวถ้าไม่ออกแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวรอบหน้านะฮะรอบหน้าเดี๋ยวจัดไปหน่อย จัดแบบทุนเยอะอีกนิดนะครับผมเดี๋ยวหาทุนเพิ่ม เบ็ดเพิ่มอะไรนะครับผมเนาะหาทุนคืน โอ้โหดูตรงไม่น่าไหวป่ะเช้าวันนี้ ขอล่อไปแล้วกันนะครับผม เสียดายโล่แม่งออกมาแล้วนะ ปั๊บ ปั๊บ โอเคไม่น่าจะรอดนะครับผมท่านผู้ชม ไป เรียบร้อยนะครับผมไม่น่ารอด <laughs> โอเคเอาทุนเข้าไปอีก200นะครับผม เดี๋ยวขอจัดไปเบ็ดหนักแล้วกันนะผมขอทุนคืนนิดนึง เจ็บไม่จำซ้ำอีกรอบนะครับผม เอา เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เอาใช่ป่ะน่ะ ยูฟ่าสล็อตเอ้ยมันใช่เหรอวะ เกมเมื่อกี้ผมกดเข้าอะไรวะเนี่ย ต้องเข้านี้ดิ อย่างงี้ดิ เมื่อกี้ผมเข้าอะไรวะน่ะ เมื่อกี้น่าจะกดผิด โอเคเราลองทริคของเราได้ไหม ลองทริคของเราดีกว่าวะ โอเคเข้าไปเหมือนจะกดไงจะกดไงกดหลอกไปหนึ่งทีสเต็ปอาจารย์จ้าจ้าอาจารย์ ออกครับผมออกนะฮะ ไป เข้าอีกรอบ โอเค รอบนี้ไปเบส15นะครับผมลองออโต้10ไปดูนะครับผม หน้าเพลายแบบนี้นะกับออโต้แบบนี้นะฮะ เหมือนจะเข้าโบนัสว่ะ เข้าปะ โบนัสออกมาดูโอ้โหออกมาลองเชิงหลายรอบมากแล้วนะครับผม โอ้โหไม่มาจริงดิ โอ้โหทุน200นะฮะท่านผู้ชม ผ่านไป6 bet แม่งเหลือ120โอ้โหเกลือไม่เกลือดูเอาท่านผู้ชม โอ้โหจะมาทุนคืนหรือจะมาอะไรวะเนี่ย โอเค กะจะเอาทุนคืนสักหน่อยนะฮะ กลายเป็นดูดเพิ่ม ปั๊บไม่ได้ ปั๊บโอ้โหไม่ได้โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โถเอ้ย ท่านผู้ชมวันนี้เป็นอะไรวะ ช่วงเช้าวันนี้ โอ้โหผมน่าจะเกลืออีกแล้วว่าวันนี้ <laughs> เช็คเบ็ดไปแล้วกันนะครับผมโอ้โห มาค่อนข้างยากนะฮะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ไป นะฮะ โอ้ยโบนัสเกือบเข้าว่ะ ให้มีสูตรดีๆเด็ดๆนะฮะสามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างคลิปเข้ามาได้นะครับผม เจ็บไม่จำซ้ำไปอีกรอบนะครับผมวันนี้ ไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำนะครับผมจัดไปเบ็ดหนักๆนวงๆ สวย วันนี้แม่งเกลือจัดเลยว่ะฟรีสปง free spin combo อะไรไม่เข้าเลยนะครับผมโอ้โห ไป โอ้เช้าที่สดใสนะครับผมวันนี้ เป็นเช้าที่หม่นหมองแล้วนะครับผม สวย โอ้ไม่ได้ว่ะ โอเคปะ เฮ้ยทำไมยากวะวันนี้ เอาจริงคือตรงๆนะผมไม่เคยเกลือขนาดนี้มาก่อน แต่ก็เคยเกลือแหละโอ้โหเรียบร้อยนะครับผมโอ้อะไรกันวะเนี่ย วันนี้ โอ้โหแม่งเกลือจัด เฮ้ย มันจะเกินไปปะวะโอเคขออีกรอบหนึ่งไต่ระดับไปนะครับผมอีก300ต้องขอทุนคืนให้ได้แหละ <laughs> เจ็บไปจำซ้ำไปอีกรอบนะครับผม หมดแล้วคิดไม่ออกจะพอหรือจะหยุดหรือจะไปต่อดีนะครับผมท่านผู้ชม คิดไม่ออกเลยนะฮะ เอาว่ะ ไป30ไปขอออโต้999หน่อยแล้วกันนะครับผม ให้มา130โอเค bet แรก bet 2มานะครับผม โอเคฮะ โอเค อุ้ยแบบนี้ก็ยังชั่วหน่อย โอ้ยรอดตายปะ เราต้องได้กำไรสักประมาณ รอบนี้ต้องได้ทุนอยู่ที่600นะครับผม ไม่รู้จะได้ไหม รอบนี้ไปแบกแนวหน่อย ออโต้999นะฮะ ไป ไป โอ้โห ไอตัวหนักๆไม่ออกเลยนะท่านผู้ชมนะ โอเค230อุ้ยเกือบคืนทุน โอ้ยอีกนิดนึงนะครับผม คืนทุนเดี๋ยวเราแบบกดไปปกติดีไหม ไม่รู้ว่าจะคืนแบบเร็วไหม โอเคไป โหยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยกูเสี่ยวเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อน โอ้ย มาหน่อยเฮ้อะโอ้โหไม่มาเฮ้ย โอ้ไม่มาเฮ้ย โอ้โห ว่ากูโดนย้ำแค้นแน่เลยว่ะ โอ้ย โอ้จริงพวกนี้มา ขวานมาเปล่าโอ้ขวานไม่มานะผมเกือบฟรีอีกแล้ว เฮ้ยมันเป็นอะไรวะเนี่ยวันนี้ โอ้โห ท่านผู้ชม โอ้ทำไมมันเกลือขนาดนี้วะเนี่ย ทำไมแม่งเกลือขนาดนี้วะเนี่ยวันนี้ โอ้เมื่อกี้เกือบแล้วนะเกือบได้แล้วนะท่านผู้ชม เกือบบวก คืนทุนนะฮะ40มา โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย ไป เอาจริง ไอ้เหี้ยถ้าตอนนี้ไม่ได้นะผมเดี๋ยวผม ต้องจัดโอ้โหตอนบ่ายวะโอ้โหโอ้โหแม่งดูดจัด โอ้ตายแล้ววันนี้ เสียหมด ไม่ไหวบอกไหวเลยวันนี้ ไปเรียบร้อยโอ้โหยังไว เอ้ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ยดูทุนกู ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับผมโอ้โหดูทุนผม ไม่เอ้ย อะไรกันแล้วครับเนี่ยวันนี้เช้าวันนี้ มาเปิดอะไรให้ท่านผู้ชมดูวะเนี่ยโอเคไปอีก300แล้วกันท่านผู้ชม จะขอเบ็ดหนักหน่อยนะฮะ ขอไปแบบเนิบๆนะฮะ โอ้เจ็บไม่จำซ้ำอีกรอบนะครับผมเช้าวันนี้ โอ้เช้าวันนี้หมดเกือบพันแล้วนะ โอ้ถ้าคลิปนี้หมดแม่ง คือแบบ มึงไม่ออกจริงๆเลยอ่ะคือมึงไม่ออกแล้วนะฮะวันนี้คือมึงไม่ออกแล้ว นะฮะโอ้โหเล่นแบบไหนก็ไม่ออกนะครับผมสวย เข้าแล้วเข้าอีกนะผมทุน เอาวะขอหน่อยแล้วกันนะฮะ ไป ไป โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย วันนี้แม่งเกลืออีกแล้วแน่นอนนะครับผมเกลืออีกแน่นอนนะครับผมโอ้โห อะไรกันวะเนี่ย โอ้โหเหี้ยแม่งกดกี่เบ็ดแม่งไม่ออกเลยวะ โอ้โห5 เบ็ด6 เบ็ด แบบนี้กูหมดอารมณ์จะเล่นเลยครับผมท่านผู้ชม <laughs> กูขำไม่ออกแล้วนะโอ้โหหมดไป300 300 300 900โอ้โหวันนี้ อียังวันนี้โอ้โหแม่ง มาเกลืออะไรวันนี้วะเนี่ย ไปนะครับผม ไม่ออกกูก็จะเล่นนะเอาวะ โอ้หายไปกับสายลมนะครับผม นั่นไง ตัวอะไรก็ไม่ออกดีเลยนะครับผมท่านผู้ชมขอบอกเลยวันนี้เช้าวันนี้แม่ง เอาไป โอ้ หัวเริ่มอุ่นๆเลยนะโอ้โหไฟลุกชุกๆ โอ้โหสีทองด้วยนะ <laughs> เอาวะ รอดตายคิดว่ารอบแล้วน่าจะรอดตายนะผม แม่งซ้ำศพ <laughs> เฮ้ย เนี่ยคืออะไรมันไม่ออกเลยนะผมไม่ออกเลยจริงๆนะครับผม ว่ะ แปลกๆว่ะวันนี้ โอเคเมื่อวานผมน่าจะแตกเยอะนะฮะ แตกเยอะไปหน่อยขอพี่ขออภัยด้วยนะครับผมวันนี้เลยแม่งโดนดูดเลยนะครับผมเนาะ ถ้ามึงมาแบบนี้มึงไม่ต้องมาก็ได้เพื่อน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นมาเหอะมาเหอะ เห็นใจผมเถอะ นะฮะ โอเครอบนี้ก็ ไม่น่าจะรอดนะครับผมนะผู้ชมก็ต้อง ขอไปด้วยนะฮะ วันนี้แม่งมาเกลือว่ะ เอาจริงๆ โอ้โห อะไรมันจะเกลือได้ขนาดนี้วะเนี่ย เอาเข้าไปเป็นโอ้โหเกือบพันแล้ววันนี้ เฮ้ย เอาจริงดิท่านผู้ชม โอ้โห เย็ดเค โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย โอเค เจอกันในคลิปหน้านะฮะ คลิปนี้ก็ โดนซ้ำศพไปนะผมไม่รอดตายนะผมเกือบรอดตายนะเมื่อกี้นะฮะ เจอกันคลิปหน้าแล้วผมคลิปหน้าก็หวังว่านะ จะนำทุนคืนเข้ามานะครับผมขอแตกดีหน่อยละกันนะผมช่วงเช้าวันนี้ถือว่าเกลือมากเลยนะครับผมจากที่เอาเข้าไปโอ้โห100 200 300 300 300นะครับผม เป็น900เย็ดเก้โอ้โห เจอกันคลิปหน้านะฮะคลิปนี้ก็เจ็บไม่จำ ซ้ำไปอีก 4-5 รอบก็โดนอีกนะครับผม <laughs> เจอกันฮะบ๊ายบายนะครับผมจุ๊บๆ